สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว พอดีวันนี้เจอน้องหมาเนาะ น่าจะบางแก้ว เห็นเขามาอยู่ตรงนี้สองสามวันแล้วมีปลอกคอนะคะ แต่ไม่ได้จับ ของใครตกรถหล่นหายนะคะ นี่ค่ะ น้องเขารูปร่างนี้เนาะ ไม่กล้าเข้าใกล้เดี๋ยวกลัวเขาลุก เนี่ยหนูชื่ออะไรอ่ะ ฮะ บ้านอยู่ไหน ฮะ ปลอกคอสีม่วงม่วงเหรอ หนูจะไปไหนวันนี้ดิ หนูตกรถหรือเปล่า เอ๊ะชื่ออะไรเราอะ มานี่มา มา เฮ้ยไม่ต้องหนีพี่หรอก มานี่แล้วหนู นี่ค่ะหมาใครหายนะคะ ติดต่อมาที่ช่องเมนูแมวนะคะ เส้นเลี่ยงเมืองสุรินทร์ทางไปห้วยแสลงหมู่บ้านปันสุขนะคะ เลยศูนย์ราชการใหม่เลยสวนน้ำมาลงซ้ายมือเนาะ เข้ามาประมาณห้าร้อยเมตร น้องเขาจะเดินวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ เขาไม่ยอมให้จับเนาะ มานี่มาหนู เอ้ยพี่จะให้หนูกลับบ้าน บ้านหนูอยู่ไหน ฮะ นี่ดิ หนูตกรถหรือเปล่า ฮะ เดินตามเขาไปกัน เขามีอาหารฟรีอยู่ นี่นะคะ เขามาอยู่ตรงนี้ประมาณสองสามวันแล้วเนาะ ใครที่ทำตกรถเส้นนอกเมืองสุรินทร์นะคะ ทางไปแยกหนองเต่า หรือไปโรบินสันสุรินทร์นะคะ โทรมาที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด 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 ช่องเมนูแมวนะคะ เขาอยู่ในนี้เนาะมาสองสามวันละกลัวเขากระโดดตกรถ พันบางแก้วตัวผู้นะคะ ตัวผู้ โอเคค่ะ ใครรับชมก็เนาะช่วยบอกบอกต่อกันด้วยนะคะ น้องเขามาอยู่ที่นี่เนาะ เขาไม่ยอมให้จับ แต่เขาก็ไม่ดุ ฮะหนูมานี่ดิไปกินข้าวไปหนู โอเคค่ะ เดี๋ยว ติดต่อเข้ามาหรือว่าส่งข้อความมาก็ได้นะคะ ช่องเมนูแมวนี่นะคะ เขาน่าจะวนเวียนอยู่ในนี้แหละ เพราะว่าเราก็เทอาหารแมวอาหารหมาไว้ให้พี่เตียพี่หลงพี่หมีเนาะเคียวเพชรกับพี่เหมียวกับฟิล น้องเขาเดินวนเวียนเขากลัวเราแหละ <laughs> โอเคค่ะ ติดต่อมานะคะ ใครที่ทำน้องหมาหายนะคะ หลงมาอยู่ที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ